หิวยัง ฮะ หิวไหมปุ๊กกี้อ่ะ เออ หิวแล้วหิวแล้ว เมื่อเช้าไปอยู่กินข้าวหิวแล้วเหรอลูกเอ้ยพ่อทำข้าวให้หนู เอเลี่ยนหิวยัง ฮะ หิวยัง เสียงหมาหอน <laughs> เอเลี่ยนก็หิวครับลองละอ่ะ กินข้าวกันดีกว่า ของปุ๊กกี้ มาลูกอ่ะ มี3ตัว3ตัว อีกตัวหนึ่งไปไหนไม่รู้น้องเพนด้าหาย ยังไม่ได้ถามก็เลยว่าเพนด้าหายไปไหน ไม่เจอ2 วันแล้วครับ นี่ให้เด็กๆก่อนเด็กๆหิวแล้ว รถมา ต้องรอรถผ่านไปก่อนไม่งั้นน้องวิ่งพรวดครับ น้องฝั่งนู้นจะวิ่งพรวดมาทันทีเลย รถไปแล้วมาลูกมา อุ้ย วันนี้มาคนเดียว แม่เขาอยู่ร้านครับนอนอยู่ร้าน วันนี้นอนคนละที่มาแล้วครับ วิ่งข้ามมาแล้วตัวสีขาว เอาลูกอ่ะ เอเลี่ยนกินโอ้ดีใจดีใจครับกระโดดเลย หิวข้าว อ่ะ นั่งรอ <laughs> นั่งรอเหลือลูก หน้าขาวเนี่ยหน้าขาวเนี่ย <laughs> กิน กินเลยลูก แพนด้าหายไป ไม่เจอมา2 วันละ กลัวรถชนมากเลยแพนด้า กลัวรถชนกลัวโดนยาครับ วันนี้ได้กิน3ตัวก่อน เมื่อเช้ากินแค่2ตัว ปุ๊กกี้ไม่อยู่ ปุ๊กกี้กินข้างในเมื่อเช้าปุ๊กกี้ไม่อยู่ ก็จะมีน้องเอเลี่ยน แล้วก็น้องตัวนี้ กินอยู่2ตัว ให้อาหารเด็กๆแล้วก็จะ ไป ลงคลิปลงภาพนิ่งมั่งครับตอบคอมเมนต์ไอ FC มั่ง มัวแต่ยุ่งกับงานช่วงบ่ายมางานเข้าก็เร่งงานเลยก็ไม่ได้ค่อยได้ตอบใคร แต่ลงโพสต์ลงอะไรไว้อยู่ ก็รอให้เด็กๆกินเสร็จแล้วครับ ก็จะหุงข้าวไว้ให้พรุ่งนี้เช้าด้วย ดูน้องตัวนี้ครับ กินเก่งมาก กินเก่งจังเลยลูกเอ้ยนะอิ่มเราก็จะไปครับ ไปแล้วกินหมดแล้วไปก่อนนะครับกลัวน้องปุ๊กกี้ไล่ ถ้าน้องปุ๊กกี้ออกมานี่ไม่มีใครได้กินดีแล้วไล่กระเจิงหมด จะตัวผู้ตัวเมียไล่กระเจิงหมด น้องเคยโดนครับ พอกินเสร็จก็ต้องรีบไป อันนี้น้องตัวนั้นกินเหลือแค่นี้ครับ เหลือแค่เศษนิดหน่อย น้องเอเลี่ยนก็กำลังจะหมด เหลือนิดเดียว ส่วนน้องปุ๊กกี้ โอ้โห คุณปุ๊กกี้ <laughs> ดูคุณปุ๊กกี้ครับ เกลี้ยงเลยคุณปุ๊กกี้ เมื่อเช้าไม่ได้กินเป็นไงล่ะ ฮะ เมื่อเช้าไม่ได้กินอ่ะ สมน้ำหน้า <laughs> สมน้ำหน้า เมื่อเช้าไม่ได้กิน สมน้ำหน้า <laughs> ได้กินขนมต่อครับ เมื่อกี้มาถึงให้กินขนมไป 4-5 แท่งแล้ว เราก็จะให้เพิ่มอีกหน่อยนึง เดี๋ยวให้อาหารเม็ดเพิ่มเลยครับ ไม่อิ่มเดี๋ยวให้อาหารเม็ดเพิ่มเลย แต่ข้าวหมดแล้ว เดี๋ยวหุงให้กินพรุ่งนี้เช้า <laughs> พรุ่งนี้ถ้าอยู่นะ ถ้าไม่อยู่ก็อด